ชุดเทคโนฟีฟายเด็กช่างคนนี้ขอเป็นเด็กพี่ได้ไหมว้า คำคมบาดใจเกงในบาดตูด มีโลโก้ด้วยนะเทคโนฟีฟายโรงเรียนตั้งอยู่ที่ไหนครับเนี่ยผมว่าน่าจะยิงกันทั้งวัน และนี่ตัวอะไรอะหน้าตาไม่คุ้นเลยดูสวยเป็นพิเศษ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงหมุนแปดทีการันตีกินเกลือ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับกิจกรรมตู้สุ่มสามัญประจำ Free Fire นะครับรอบนี้ก็เป็นชุดเด็กช่างนะน่าจะมาจากกระแสหนังเรื่อง โฟร์ คิง สอง ที่จะเข้าฉายแน่นอนมีหัวเข็มขัดด้วย ชุดออกแนวไทยๆนะครับเป็นเสื้อช็อปมีโลโก้เฟืองห้อยสร้อยคอด้านข้างมีตาโลโก้ด้วยนะของจริงก็คงเป็นพวกตาสถาบันด้านหลังมีเฟืองนะครับก็ดูดีนะใส่กระโปรงสั้นรองเท้าผ้าใบนาฬิกาข้อมือดูแล้วได้อารมณ์แบบไทยๆอ่ะเออเสียดายมันมาแค่ชุดนะครับถ้ามีพวกอาวุธระยะประชิดที่เขานิยมใช้ตีกันในชีวิตจริงนี่ผมว่าเฟี้ยวนะพวกไม้ทีมีดดายาเหล็กขูดชาร์ปอะไรพวกเนี้ยโห จี เอ็ม น่าจะทำมานะบอกเลยครบเครื่อง เท่าไหร่ก็ซื้ออะเอาจริงของรางวัลในตู้ก็มีแค่ชุดเทคโนที่เป็นของใหม่นะครับหนึ่งเซตมันจะมีสี่ชิ้นส่วนของอันอื่นๆเนี่ยมันเป็นของเก่าหมดเลยอันนี้บาเลตอะไรอะ บาเลตค้างคาวอันนี้มีแล้วนะครับ มาลุยกันเลยนะครับเลือกของไม่ต้องการออกสองชิ้นกดยืนยันกดยืนยันแล้วก็เริ่มหมุนเก้าเพชรมาป๊าบที่หนึ่ง ชุดออกไหมครับ นั่นไง กองไฟ ชุดไม่มีมีกองไฟเอาไปก่อน เฮ้ยอะไร โอ้ เอ็ม ห้าร้อย อันนี้ผมมีแล้ว โอเคน่าจะต้องล้างแล้วนะครับมารัวไปเลยสี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า สุดยอดไปเลยคุณได้ล้างตู้ โดนไปกี่เพชรก็ดูได้บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ชุดนี้มันมีแว่นเหน็บอยู่ที่เสื้อนะเสียดายตรงที่มันเอามาใส่ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่แว่นอันอื่นเด็กช่างเนี่ยมันต้องใส่แว่นนะมันจะได้เติมความดุดันไม่เกรงใจกูไว้โหอันนี้ไม่เข้าเลยหมวยนี่คะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ล่ะโอ้มาดูโหลๆไปนะอันนี้มะอันนี้มันก็จะดูแฟชั่นไปหน่อยอันนี้ดูแบบว่าคุณหญิง อันนี้ล่ะเอ้ยเนี่ยแหละแว่นพี่บ่าวอันนี้เข้าแน่นอนโอ้นี่มันเด็กช่างชัดๆเลยนะเนี่ยสาวเทคนิคตาคมผมยาวโอ้โหอย่างเฟี้ยว ชุดเทคโนเทคนิคมันต้องถือมีดด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปไล่ฟันคนกันใน Free Fire เดี๋ยวเจอเด็กต่างสถาบันนี่เราตะโกนเลยดินน้ำมันโว้ย <laughs> ชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานเลง เพลงนี้ลอยมาเลยนะครับสาวเทคนิคตาคมผมยาวขี่สกายวิงลงบาซีเรีย ไม่ใช่แล้วโรงเรียนนี้น่าจะไม่ตีกันนะโรงเรียนนี้ยิงกันอย่างเดียวโดดร่มยิงกันอย่างเดียวยิงกันยับด้วยบอกเลย มาวันนี้ลงกันที่โซนบาบอนนะครับแดนชำระบาปที่คิดถึง เอ้ยมีคนลงกับผมอีกแล้วเหมือนเดิม ลงที่ไหนเนี่ยมันต้องมีคู่อริตามมาเดี๋ยวขอหาอาวุธก่อนเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยนะเทคโนเทคนิคต่างสถาบันเนี่ยเดี๋ยวเอามีดไล่ฟันให้หมดเลย ห้าวซะด้วยไงมาคนเดียวยังจะห้าวด้วยเอ้ยไม่ได้มาคนเดียวเอ้ยมาคนเดียวว่ะถูกแล้วคือผมมามาคนเดียวแต่ผมกดสุ่มทีมมาเออมันเลยเป็นสี่คน
Okay.
สี่คนเนี่ยเขาไม่เรียกลุมเฮ้ยแต่เกมนี้เต็มห้าสิบนะเนี่ยคุณผู้ชม ห้าสิบคนยังไม่ยิงกันเลยอ่ะผมว่าตึงนะวันเนี้ยตึงแน่นอนหมายถึงล้มนี่แหละตึงแน่นอน ล้มดังตึงเดี๋ยวคอยดู เฮ้ยแต่มันเงียบๆนะไอตัวที่ลงกับผมเขาไม่มายิงไม่มาชาร์จบงชาร์จบ้านอะไรเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนก็ฟาร์มอยู่เหมือนกันใช่ไหม แปะกับระเบิดไว้ก่อนเผื่อมีผู้โชคดีมาเหยียบแจ็คพอตแถวนี้ เฮ้ย อ่าสาวไอวอลเหมือนกันเลยนะเฮ้ยขวาก็มา เอาไม่เตก พันยาเหลอ พันยาเหลอบิว ไปก่อนเลยบิว ว่าไงนอน หัวลั่นไป หัวลั่นไป
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
ไปซะแก๊งนอนบอทบอทกับคนปนๆกันไป ถ้าเดินเออเออยิงเราไม่โดนเนี่ยบอทแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบอทในแรงเนี่ยไม่แน่นะแบบว่ายืนเล็บโผล่ออกจากไอวอลพวกยิงเล็บหลุดน่ะไม่รู้จะโหดไปไหน วันนี้แก๊งผมเขาฟาร์มกันบาร์ล่างนะเนี่ยมีผมมาบาร์บนอยู่คนเดียว เฮ้ยใครแว้น
Dominating.
ทำอะไรกันพ่อหนุ่มขับรถไล่ชนอย่างนั้นเหรอไม่ได้กินหรอก นี่มันบอทหรือมันคนเนี่ยทำไมมันเดินงงง เด็กช่างก็งงนะเนี่ยเดี๋ยวยิงเดี๋ยวขับรถเดี๋ยววิ่งมาเก็บของ
Unstoppable.
ไม่น่าจะบอทนะถ้าบอทมันไม่น่าจะขับรถได้ น่าจะเป็นคนจะมาไล่ชนบอทแต่โทษทีพี่ขอลาและจะเนอทำไมครับเนี่ยอันนี้มันเด็กช่างหรือว่าเด็กพูดไทยไม่ค่อยชัด อุ๊ย เจอไม้เบสเอามานี่เลย สิ่งนี้ที่ตามหา จริงๆเราต้องตามหามีดนะ แต่ว่ามีไม้เบสตอกตะปูก็เอามาก่อน นี่อาวุธคู่กายเด็กช่าง ใช่เลยนะเนี่ย ใส่เสื้อช็อปถือไม้เบสไล่หวด นี่มันเด็กช่าง โฟคิง ดินน้ำมัน
Let me take a selfie.
เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเห็นเด็กต่างสถาบันเนี่ยกำลังจะวิ่งข้ามเขามานะ เดี๋ยวผมดักตีเลย ไม่รู้สถาบันไหนเหมือนกัน เดี๋ยวเจอเลย เออ ขอของหน่อย เดี๋ยวไถหัวเข็มขัดเลย นี่วิ่งถือมีดด้วย ไอ้นี่น่าจะพร้อมรบ ตัดกำลังไปก่อน สองแปะ ซื้อด้วย จะได้ดีดๆ มา อินโวย หวดหัว หวดหัวไปเลย <laughs> เอ้า โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย มากับเพื่อนก็ไม่บอก จบกันสภาพ อันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์เด็กช่างไล่ตีกันนะ แต่ว่าวิ่งผิดจังหวะไปหน่อย เขาอยู่กันเป็นแก๊ง เราห้าวไปคนเดียวงะล่วง เพื่อนจ๋า help me please อ่า เพื่อนเป็นงานนะเนี่ย วิ่งมาที่ตู้บุญเติมและชุบอย่างว่องไว นี่ถ้ามาคนเดียวโดดใหม่อย่างเดียวเลยนะเนี่ย ดีนะ เพื่อนอยู่ช่วยทัน มา ได้เวลาเอาคืน แค้นนี้มันต้องชำระ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ ลุมใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวขอหาปืนก่อนนะ ห้าวไปหน่อยนะจ๊ะ หิวกินข้าวห้าวกินลูกปืน วิ เพื่อนเบอร์สี่ ใครทำนาย รอแป๊บหนึ่งนะกำลังไปขอฟาร์มของก่อน มาได้เวลาเอาคืน ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อรู้จักหรือเปล่า โฟคิง บางละจันน่ะ สลับสับยิง ไอวอลเหรอ มีเสียงนะเนี่ย ใครอะ มีเสียงนะเนี่ย หัวลวงไปเด้
Rampage.
เมื่อมีโอกาส นี่ชื่อหรือว่าจะเขียนเรียงความ ขึ้นต้นสดราม่าเลยนะ เมื่อมีโอกาส เอ้า เบอร์สาม ใครทำนาย หัวกะโหลกแดงกันรัวๆเลยทีมผม รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอไปเอาไม้เบสก่อน อาวุธคู่ใจ ศพผมยังอยู่ไหมเนี่ย อุ๊ย ยังอยู่ ยังไม่มีคนเอาไปเล่น ใครเขาจะเล่นล่ะไม้เบสไล่หวดคน มีแต่ผมเนี่ยแหละ เล่นเองไงจะใครล่ะ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อมาละจ้าเด็กช่าง โฟร์คิง ปืนก็มีนะไม่ได้มีแต่มีดมีแต่ไม้ ล่วงไปดิพ่อหนุ่ม เฮ้ย
Killing spree.
มี skill ชุบเหรอเฮ่นป้อใจ อีหยังว่าป้อใจ นี่คนภาคไหนนี่ภาคเดียวกันหรือเปล่านี่ พี่บ่าวพี่บ่าวเป็นคนภาคไหนตั้งชื่อเปกเปก มาคนเดียวซะด้วยนะไอตัวนี้พี่มืด พี่มืดไม่พาเพื่อนมาด้วยพี่มืดมาคนเดียวแล้วก็ไปคนเดียว แหมตอนนี้ทีมผมฟื้นกลับมาอีกรอบนึงนะทีมเวิร์กด้านการชุบเฮ้ย รถแว้นนี่ว่านี่มัน เทคนิคไหนเนี่ย น้องสาวน้องสาวเทคนิคที่ไหนมายืนเก็บ airdrop เหรอที่นี่ถิ่นพี่นะฮั่นแน่จะชุบเหรอพี่ไม่ให้ชุบ นี่มัน โฟร์คิง ภาคใต้นี่ว่าสำเนียงนี่ใช่เลย เดี๋ยวเหนือเดี๋ยวใต้ตกลงจะเป็นคนภาคไหนเนี่ยภาคไทยแล้วกันไปได้ทุกที่ เดี๋ยวขยับรถก่อน เด็ก โฟร์คิง มาต้องเดินทางเข้าแบบทะลุมิติอ่าเข้าธรรมดาเนี่ยมันง่ายไป เอ้า ติดอีหยังวะ เอ้า โอ้จะได้ไปไหมวันนี้สงสัยต้องปาดขวานิดนึง เอาใหม่อีกรอบ เอ้า เฮ้ย น้องสาว ลงกันอย่างงี้เลยเลอ พี่ไปก่อนนะน้องลงมาอย่างงี้ น้องก็ลงไก่ไปแค้นใช่ไหมจะลงมาชาร์จหรือเปล่า แล้วมันนอกวงด้วยนะผู้สาว เดี๋ยวแย่ผู้สาวก่อนนี่เจาะไอวอ เจาะไอวอ ล่วงเลยนอนดูดของอยู่ รอบนี้พี่ไม่ดีดแล้วพี่แว้นรถขอยืมรถหน่อยนะนะไปละจ้า งั้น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  ไอ้แก๊งผมนี่มันดักขอบวงอยู่ดีว่ากำลังปะทะกับคู่อริต่างสถาบัน ผมดันเข้าก่อนเลยใครใครยิงใครยิงโรงเรียนผมหืมหืมหืมพี่มืดมาอีกแล้ววันเราอ่ะ กด skill อะไรเนี่ย กด skill อะไรชุบชีวิตเหรอหืมหืมหืม หืมอุ้ยไม่แตกเฉย เอ้าไปไหนแล้วพี่บ่าว พี่บ่าวยิงยิงอยู่แล้วหายไปไหนแอบเหรอตายไหมน่ะ ตายปะน่ะโดนตี้ผมยิงไปแล้วมั้งไม่รู้ใครเป็นใครและงงผมว่าอยู่ต่อไม่ดีนะ เด็กช่างมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กพี่ดีมุ้ยไปละจ้า เอ้าแล้วเบอร์สามวิเข้าทันไหมน่ะลืมรับเพื่อนมาด้วยเพื่อนจะทันหรือเปล่าน่าจะทันละมั้งเพื่อนสู้ๆนะเป็นกำลังใจเดี๋ยวเราเคลียร์ขอบวงให้ มีตัววิ่งด้วยไอตัวนี้เดี๋ยวรู้เลย เด็กเทคนิคขับรถไล่ชน วันวิโอ้โหก้อนหินช่วยชีวิต มีแปลงร่างซะด้วยไอ้นี่มันคนเล่นของนี่หว่าเทคนิคถาบันไหนเนี่ย แปลงเป็นผีกระสือได้ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษครับพี่ โทษครับพี่โทษครับพี่โทษครับพี่วิแปลงร่างอีกแล้ว เข้าหลังเหรอ ยิงไม่เลิกเลยใช่ไหมเดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จักแน่นอน Free Fire โว้ยมาแล้วโว้ยหัวแตกไปดิ <laughs>
Killing spree.
จำไว้น้องที่นี่ถิ่นพี่ อย่าห้าวกับพี่นะที่นี่ Free Fire กดไลค์ให้ด้วยนะสุดจริงคนนี้สุดจัดประหลัดบอกขนาดปาหลัดลาออกยังซื้อตั๋วไปดู โฟร์คิง โอ้แล้วดูคนคุณผู้ชมวงเหลือแค่นี้ยังเหลือตั้งแปดคน ปล่อยโดนสแกนก่อนอุ้ยเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนตึงนะเนี่ยเอาแล้วเบอร์สามผมไม่รอดเหรอเนี่ยกลายเป็นกะโหลกไปอีกแล้วเจอกันชาติหน้าแล้วกันเพื่อน เฮ้ยข้างหน้าถาบันไหนอ่ะอืมเด็กไหนอ่ะเด็กไหนเด็กไหนเด็กไหนหืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นปืนเหรอเราอ่ะไม่ดีนะ ตัวจริงก็ต้องเล่นมีดเล่นไม้เล่นปืนเหรอหืมหืมเด็กไหนเด็กไหนเด็กไหนหืมหัวตังปองอ่ะบอกเลย <laughs> เด็กไหนก็ไม่รู้นะเล่นปืนไม่รู้มีใบอนุญาตเปล่าพกปงพกปืนมันอันตรายนะคนจริงก็ต้องพกไม้ ใช่ไหมเพื่อน เบอร์สองสบายดีนะนั่งเงียบเลยคุยกับกำแพง เอาล่ะตอนนี้เหลือห้าคนนะครับวงเล็กแต่เหลือห้าคนนะผมว่าเดือด วงนี้ผมบอกเลย เดือดยิ่งกว่าต้มมาม่า เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยโดนสแกนก่อนนี่เด็กเทคนิคพกโดรนด้วย โคตรจะไฮเทคเครื่องดีดก็มีนะนี่เทคนิคขี่ใบกล้วยไปละจ้า มีทุกสิ่งอย่างโรงเรียนนี้เฮ้ย ถาบันไหนเพื่อน ใครมันแจ่มฮะแจ๋วเหรอ แจ๋วเหรอแจ๋วเหรอแจ๋วเหรอรู้จักหรือเปล่าดินน้ำมันโว้ยมาเด ปั้นเป็นก้อนแล้วเคลี้ยงหน้าให้ด้วย เฮ้ยอะไรวิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไมถาบันไหนเราเด็กไหน แจ๋วเหรอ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  เล่นปืนเหรอมีเหมือนกันนะ แม่ห้าวจริงๆเลยนะสาวเทคนิคของเราในวันนี้ถ้าชีวิตจริงเป็นแบบนี้ผมว่าน่าจะปวดหัวแน่นอนนะคุณตำรวจโดดร่มยิงกันทั้งวัน ก็เดี๋ยวรอดูชุดชายกันละกันนะครับน่าจะตามมาเร็วๆนี้ใส่แล้วน่าจะได้อารมณ์ โฟร์คิง มากกว่าชุดหญิงนะครับ